ครับต่อไปครับท่านศรีโสภาโกฏคำลือครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพ ดิฉันนางสาวศรีโสภากฎคำลือ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่เขต10พรรคเพื่อไทยค่ะ ท่านประธานคะ ดิฉันขอใช้เวลาไม่นานค่ะ มีแค่2ประเด็น ดิฉันได้อ่านรายงานฉบับนี้แล้ว ซึ่งพูดถึงการพัฒนาและเพิ่มขีดความสามารถด้านเศรษฐกิจกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง ดิฉันเองขอสนับสนุนข้อมูลในหลายส่วนที่ทางคณะอนุกรรมาธิการได้จัดทำขึ้นค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการศึกษาแนวทางพัฒนาระบบโลจิสติกส์ค่ะท่านประธาน ซึ่งนำไปสู่ข้อสังเกตที่ดิฉันจะขอฝาก โดยประเด็นแรกนะคะที่ดิฉันจะพูดถึงในรายงานฉบับนี้นะคะ ในหน้าที่ 106 ค่ะ ซึ่งในพารากราฟที่ 2 นะคะ ได้ เป็นรายงานจากข้อมูล ผู้แทนสำนักส่งเสริมอุตสาหกรรมการแพทย์ครบวงจร กรมสนับสนุนบริการสุขภาพค่ะ เขาได้กล่าว โดยรายงานฉบับนี้นะคะ ได้เขียนว่านอกจากนั้นยังประกาศให้จังหวัดพิษณุโลกเป็นไมซิตี้ เป็นศูนย์กลางด้านการประชุมความร่วมมือระหว่างกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง ภาคเหนือตอนล่าง2กับจังหวัดกลุ่มจังหวัดและประเทศที่เกี่ยวข้อง ดิฉันสะดุดตาค่ะกับเรื่องนี้มากเลยค่ะท่านประธาน คือแค่สงสัยว่าเหตุใดการพูดถึงพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกในด้านธุรกิจไหม ข้อมูลนี้ ถึงได้มาจากผู้แทนสำนักส่งเสริมอุตสาหกรรมการแพทย์ครบวงจร กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ซึ่งดิฉันคิดว่าเป็นข้อมูลที่ดีนะคะ แต่ว่าน่าจะได้ข้อมูลสนับสนุนเพิ่มเติมจากหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้านการท่องเที่ยวและบริการ ก็จะเป็นตัวช่วยเสริมให้รายงานฉบับนี้มีความสมบูรณ์แบบมากขึ้นค่ะ ส่วนประเด็นที่2นะคะ ที่ดิฉันให้ความสนใจกับธุรกิจไม้ค่ะ และยินดีที่สนับสนุนในให้พื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกได้รับโอกาสพัฒนาไปสู่การจัดไมซิตี้เช่นเดียวกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้ว การที่จะให้พื้นที่ใดเป็นพื้นที่ศูนย์กลางในการจัดธุรกิจไม้ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าหากเราจะจัดงาน Expo ใหญ่ๆ อย่างที่เราเคยได้รับทราบกัน การจัดงาน Expo ดังๆ ระดับโลก ก็จำเป็นค่ะที่ต้องใช้ระบบโลจิสติก ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งในการดึงดูดคนจากทั่วทุกมุมโลก เดินทางมายังพื้นที่จัดงาน รวมไปถึงการขนส่งสิ่งของเพื่อให้มีการจัดงาน Expo เกิดขึ้น ดิฉันอยากขอฝากไปถึงความที่เป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ โดยใช้รายงานฉบับนี้เป็นตัวขับเคลื่อนพัฒนาสนามบินจังหวัดพิษณุโลกที่สามารถรับรองการเดินทางและขนส่งสินค้ารวมถึงพื้นที่ที่ต้องการให้เกิดคาร์โก้เพื่อให้เป็นส่วนรวมและการกระจายสินค้าได้มากขึ้นดิฉันอยากจะขอฝากทางคณะกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจได้โปรดติดตามเรื่องนี้ต่อด้วยไม่ให้จบเพียงแค่รายงานฉบับนี้ค่ะเพราะการจัดการธุรกิจไม้แต่ละครั้งมันสามารถสร้างเศรษฐกิจด้านอื่นๆได้อีกมากมายไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวซึ่งเป็นรายได้หลักของประเทศไทยเช่นเดียวกันขอบคุณมากค่ะท่านประธาน
ขอบคุณมากนะครับ